จังหวัดศรีสะเกษกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดปี 2567 นายสุพิชัย หล้าสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ที่ห้องประชุมศรีพุทเทศวร ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 1 เพื่อกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษประจำปี 2568 ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลเป็นสิ่งที่จะต้องทำ ซึ่งนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประกอบไปด้วย ด้านเศรษฐกิจเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ การสนับสนุน SME การลดค่าพลังงาน ผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต ด้านสังคมเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด การลดอาชญากรรมออนไลน์ สวัสดิการกลุ่มเปราะบาง นโยบายระยะกลางและระยะยาวประกอบไปด้วย ด้านเศรษฐกิจเป็นเรื่องของการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้า การพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ และเศรษฐกิจสีเขียว ด้านโครงสร้างพื้นฐานเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างคมนาคม ระบบสาธารณูปโภค ด้านทรัพยากรมนุษย์เป็นเรื่องของการยกระดับการศึกษาทักษะแรงงาน ระบบสาธารณสุข ด้านสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และการบริหารจัดการน้ำ ด้านการเมืองเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน และการปฏิรูประบบราชการ ด้านการต่างประเทศเป็นเรื่องของทูตเศรษฐกิจ และการเจรจาการค้าเสรี ซึ่งสอดคล้องกับวาระจังหวัดศรีสะเกษทั้งหมด โดยจะขับเคลื่อนบนแนวคิดปลอดภัย ไม่ผิดระเบียบกฎหมาย ไม่ผิดขั้นตอน ส่งผลให้การบริการสาธารณะของหน่วยงานต่างๆ ปลอดภัย ทำแล้วเห็นผลจริง โดยวัดได้จากตัวชี้วัดที่กำหนดขึ้น ซึ่งจะต้องเกิดขึ้นจริงและยั่งยืน ไม่เป็นไฟไม่ฟาง ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษจะขับเคลื่อนไปในแนวทางปลอดภัย สัมฤทธิผลและยั่งยืน โดยจะมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในทุกวาระ ซึ่งการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน การขยายตลาด สร้างโอกาสทางสังคม ให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลและบริการอย่างเท่าเทียม ยกระดับคุณภาพชีวิต การบริการภาครัฐ มีความสะดวก รวดเร็ว และโปร่งใส สุพิชัย หล้าสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน